ค่ะ
เอามาดีกันมันออก
สิไปไสนั่นน่ะ
เอาก็ไปหนอง
หันมาสวัสดีโคกหนองนา เร็วสวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาชมแปลงของพ่อบุญธรรม เนื่องมัจฉา ที่เป็นต้นแบบของโคกหนองนา นี่คือกล้วย พันธุ์มะลิอ่องนะคะ ที่มีเครือใหญ่มาก แล้วก็ผลผลิต ที่พ่อบุญธรรมปลูก
อันนั้นอีหยังอ่ะน่ะ
แตงกวา
แตงอีหยังคือเป็นหมากจังสั้น
พันธุ์โบราณพันธุ์โบราณ
พัน ธุ์โบราณโอเค ค่ะสิผ้า ให้คอยปีนไปทางไหนนี่
ไปตรงนี้นะ
ไปใช้อีก พี่น้องเอ้ยจะมาถูกมายากให้เบิ่งแน่โคกหนองนาเฮาเพิ่นไถแล้วเตรียมดินเนาะค่ะ ค่ะ ไปปีนขึ้นไปขึ้นได้บ่น่ะน่ะ
มาดู บ่
บ่คอยถามคอยนี่ไหมว่าคอยขึ้นได้บ่
ดูเครือกล้วยหัวกล้วย เครือใหญ่มาก
จองเด้อค่ะจองไปใช้งานบุญได้ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ
ฝนก็ตกนะคะ
ช่วงนี้พายุเข้าโอ้โคกหนองนาเพิ่นมีดอกไม้ดอกไหลนำ เอา
นี่คือบ่อที่มีรูปที่ infinity
ไหนนี่บ่
รูปเลข8
เออรูปเลขแปด พี่น้องมาเบิ่งหนองสาโคกหนองนาเล่า เนาะค่ะ มุมบุญก็จะเป็นกอไผ่เป็นโพดบักพริก
แปลก
เออตัวนี้จะเป็นเลข8
แต่ถ้าปลูกเยอะ สามารถขายได้นะคะ
เออ ไอ้ต้นนี้ยังเนี่ย
พัฒนาที่ดิน
อ๋อ
ที่กำลัง
ต้นบักพริก
ออกดอก
เออ
แต่ตอนนี้ฝนยังมา ไม่เท่าไหร่ ยังแล้งอยู่ แต่ยังดีบ่อของเรา ยังมีน้ำเพราะว่าน้ำแปลงนี้น้ำสวยมากน้ำออกบ่อ โอ้ยบอกไทยถือบ่เนาะ
อันนั้นไม่ได้ยังอะไรย่างไปมองโคกกันไม่ได้ยังอ่ะ
อันนี้คือหญ้า ไม่แน่ใจว่าหญ้าเนเปียหรือหญ้าหวาน
เออ ไปพาพี่น้องรอบไปอีกเร็วๆ ให้เวลา
อันนี้คือ มะเขือเปราะ
โอ้โห
อันนี้ต้นยางนานะคะ
มะเขือเปราะ มะเขือเปราะมีแม่ปลาบูนะคะแม่ปลาบู
ต้นยางนา
เออ แม่ปลาบู เอาเกล็ดไปปลูกก็จะเป็นมะเขือเปราะ
แล้วก็ตะไคร้ อยู่รอบบ่อ
เออ เออ
มีเยอะมาก
นี่เอาไว้เธอเลี้ยงกบเลยเนี่ย นี่ โอ้ นี่ ยังเร็วๆเนี่ย ข่อยถืกฝนเด้นี่ บอกเจ้า
กล้วยตัวใหญ่มาก
เออ นี่พี่น้องมีแต่ป่ากล้วย ขนาดเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้
1 ไร่
1 ไร่ 1 ไร่ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีอะไรบ้าง
มีบ่อ สองบ่อ
บ่อสองบ่อ
แล้วก็คลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่ค่ะ ขนาด 1 ไร่ แล้วสินค้าผลิตภัณฑ์ที่อยู่นี่เนี่ย มีหยังแน่ มะกล้วย
กล้วย
มะนาว นี่มะนาว ตะไคร้ ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้
มีพริก
มีบักพริก มีบักเขือ เนาะค่ะ
หน่อไม้
มีหน่อไม้ มีหญ้าเนเปีย มีดอกไม้ก็มี มีข่า มีกะเพรา อันนี้เพิ่นกำลังทำการโฮมดินเนาะค่ะ เพิ่นโฮมดินไว้เนี่ย นี่ บ่ถึงฤดูแล้งเพิ่นสิบ่ให้ความชื้นมันออกจากดิน วันนี้ได้ต้นไม้นี่ที่ลงใหม่นี่มันรอดตายได้ เพราะว่ามันไม่โดนแดด มันไม่แห้งแล้งค่ะ เอา นี่ต้นมะม่วง เมิดไป ลาพี่น้องแน่
แปลงพ่อบุญธรรมก็คร่าวๆ ก็จะมีแค่นี้ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ